เอาตามเราหน่อยตัว
เอาโทรหาเราเบิ่งจอหูได้บ่ เตรียมเตรียมยัง
รถไปก่อนให้ทานเรา
ขอเนี่ยฐาน
ของยางรถเลยเอา
เออ เพราะว่าเฮาเฮา
หาเตรียมบัง
เดี๋ยว
ตัวกันยางคุณเลย
ตกใจเลยนะครับว่าเท้าหาอีกบังหนึ่ง
เลื่อนไปกับตีมันเอาน้ำใส่
ของคือรถอันนี้รถ
เขาเขาส่วนเนี่ยเขา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เขาเนี่ยเออเอาเอาแล้วแต่พระทามในข้างนั่นเนี่ย
เฮ้ยตามตามกันคิด
แก้วน้ำเด้อเกตแก้วแก้วน้ำแก้วหยัง
เบิ่งครับเขาจะประมาทนะครับเนาะ เออมันเป็นแนวทางที่ดีเนาะให้รอบคอบไว้
นี่ถอด อันนี้ถอด
อ้าว
จะไปจวดเพื่อของวัดแล้วก็บ่ได้จ่ายเงินเลย แต่ว่าเราได้บังไฟถวายวัดอยู่
เอาบุญลายตาเดียนหัวออกใหม่
กดถ่ายด้วยนะ
ออกใหม่ไก่มือเข้ามา บ้านโมหากับโมทินะครับ ครับสภาพแล้วกับปอยเลยนะครับตะไล ของวัดศรีสะเกษนะครับเป็นตะไลใหญ่ตะไลแสนนะครับ ในนามวัดศรีสะเกษถ้าพร้อมแล้วปล่อยได้เลยนะครับตะไล สำหรับบังไฟมือนะครับ ล้อตะไลถึงเจ้าเดียวนะครับเดียว ครับสำหรับ บังไฟมือนะครับของไหนครับ ธนูครับธนูยังไม่ได้ธนูโมแมนครับ อ๋อครับ นะครับเป็นบอบังไฟแสนเอาบังไฟมือนะครับ นะครับ
ตีบ่ไพ่ลม วางว่าเกียรติ